หืม
เอาไหม เอาเอาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ไปไปอู้เอาเอวเอวเอวไปเลยไปเลยไปไปไปเดี๋ยวแม่ ทึม ทึมทึม
ลง ลงอยู่บอนกกนั่นคือเก่าว่าหันไปทางพุ่น
บ่อยถึงแล้วหัวแล้วบัด
ง่ายถือก็ได้มุนในละหัว
บ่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 ปานใดดอกแล้วหัวมีซีเมนต์อยู่บ่ได้หั่น
ฮอดแต่ปลายมันบ่มุนปานใด ว่ามันยาวดีเนาะ บ่เลื่อยเครื่องมามามาตัดบ่ หน่วยใหญ่พอกินน้ำมีอยู่บ่ คือบ่มีเนาะอันเด้มีอยู่หน่วยหนึ่งอันเด้ อันเด้มีอยู่หน่วยหนึ่ง บ่เวงไปทางพุ่นเนาะ
มันบ่ถูกแรงรถเนาะ